ใครชอบราดหน้ายกมือขึ้น วันนี้น้าอุ้ยทำราดหน้าหมักหมูหรือหมูหมักนั่นเอง เป็นเส้นหมี่นะ ใครชอบเมนูนี้หมูนุ่มๆ ไปรับชมกันได้เลย เอาละวันนี้นะอุ้ยจะใช้เนื้อหมูส่วนสะโพกนะน้าก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะมาทำการหมักหมูกันนะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ประมาณสองช้อนโต๊ะนะ วัตถุดิบต่างๆนะอุ้ยจะเขียนบอกไว้ท้ายคลิปนะ ดูกันให้จบนะ ท้ายคลิปก็จะมี ส่วนผสมต่างๆบอกไว้เรียบร้อยเลย นะอุ้ยก็นวดนวด วันนี้ขออนุญาตไม่ใช้ถุงมือนะ วันนี้ทำทานเอง เมนูนี้สำหรับประมาณ สามถึงสี่ ท่านนะ เติมแป้งลงไป นี่ เราก็จะทำให้ หมูของเรานุ่มขึ้น เราไม่ต้องใช้สารเสริญอะไรเลย นี่ เติมน้ำเปล่า น้ำเปล่าก็จะช่วยให้นุ่มด้วย เติมไปนิดหน่อย เราก็นวดเขา ให้เข้าเนื้อให้แห้งๆเลยนี่ จนเหนียวแบบนี้เลย พอเหนียวแล้วได้ที่แล้ว เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใช้วันนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายนะ ส่วนประกอบทุกอย่างทำให้หมูนุ่มหมด วันนี้เราก็จะเตรียมในเรื่องของเครื่องผัด ก็จะเป็นเต้าเจี้ยว กระเทียมสับนะ เป็นกระเทียมจีนนะ อ้อขออภัยไม่ใช่กระเทียมจีน กระเทียมไทย อ่า กลีบเล็กก็แหละ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย จากนั้นในส่วนของแป้งนะ เราก็มาเตรียมนี่น้ำตาลปี๊บ เป็นแป้งมัน ใช้แป้งมันสำปะหลังนะ สัดส่วนของแป้งนี่ เอ่อ เรา เรา เอ่อ ปริมาณอะ ปริมาณว่ามันเหนียวหรือมันข้น ถ้ามันไม่ข้นเราก็เติมแป้ง น้ำก็ค่อยเติมนะ เนี่ย แล้วก็นวดให้เข้ากันเลย เนี่ย ของน้าอุ้ยมันยัง มันยัง คือมันไม่ข้นอ่ะ ก็เติมแป้งกับน้ำลงไปอีกนิดนึง อ่า แป้งเยอะหน่อย ใช้ได้ เนี่ย พอถ้าใช้ได้แล้วรอดูนะ มันจะเส้นมันเป็นเส้นๆเลย นี่ใช้ได้แล้ว ในส่วนของแป้งเรานะ เติมน้ำปลาตบท้ายลงไป เดี๋ยวเราพักตรงนี้ไว้ก่อนนะ จากนั้นน้าอุ้ยก็จะใช้ในส่วนของเส้นหมี่ นี่ เส้นหมี่แช่น้ำไว้ เส้น เอ่อ เส้นหมี่นี้เป็นเส้นหมี่สำเร็จรูปนะ อ่า ได้เยอะอยู่ เราก็จะทำการผัด ใครใช้เส้นใหญ่นี่นะ ขอบอกก่อนนะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะ เพราะมันมีในส่วนของน้ำมันที่ เอ่อ มาจากเส้นอยู่แล้ว ใช้ไฟแรงๆเลย ถ้าเป็นเตาแก๊สแบบนั้นไอ้แบบที่ว่าตามร้านอาหารตามสั่งมันจะแรงมากนะ อันนี้ เราของเราแบบธรรมดา ก็ใส่เส้นหมี่ลงไปผัดรัวๆเร็วๆเลยอ่า ช้าไม่ได้นะเดี๋ยวไหม้ ฝึกข้อมือไปด้วย อร่อยสูตรนี้ เติมสีสันหน่อย <laughs> ซีอิ๊วขาวโอ้ซีอิ๊วดำสิไม่ใช่ซีอิ๊วขาวขออภัย เรามาดูในส่วนของการผัดนะครับ เต้าเจี้ยวกับกระเทียมเนี่ย แล้วน้าก็เอา เนื้อหมูใส่ลงไปเลย ถ้าจะใส่ที่หลังก็ได้นะหมูก็จะนุ่ม ถ้าใส่ก่อนก็น้าน้าอยากผัดเอ่อผัดให้มันโดนเต้าเจี้ยวก่อนนะ แล้วเราก็ใส่ใส่ผักคะน้าลงไป ใครใช้ยอดคะน้าก็ใช้ได้เลย เราก็เติมน้ำลงไปนะ เป็นน้ำซุปน้ำสต๊อกได้หมด ปรุงรสด้วย ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว รสดีนิดหน่อย รอจนน้ำเดือดพอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเนี่ยขั้นตอนนี้เราจะใส่หมูลงไปตอนนี้ก็ได้ ใส่ก่อนก็ได้อันนี้เราก็ผสมแป้งสังเกตนะสังเกตแป้งให้ดีนะ เราต้องเติมแบบนี้นะอย่าไปเติมทีเดียวพรวดนะ เดี๋ยวมันเยอะเกินไปมันเหนียวเนี่ยเราก็สังเกตประมาณนี้ คนคนตลอดนะคนตลอดนะ เอาล่ะใช้การสังเกตดูสังเกตดูถ้ามันเหนียวประมาณนี้โอเคแล้วใช้ได้แล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นเนี่ยเดี๋ยวรอไปตักเสิร์ฟได้เลย ใส่เส้นลงไปก่อน นี่นี่โอ้ยได้เวลาแล้วได้เวลาเวลาเนี้ยอันดีเลยอันควรสมควร นุ่มพริกไทยนิดหน่อย พร้อมหม่ำแล้วครับคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงไปทำตามกันได้เลยนะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้นะอุ้ยด้วยนะและกดกระดิ่งด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ